ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ วันนี้ก็โอ้ ไปไหนเนี่ย ไปไหน
จอด จอดเดี๋ยวนี้ จอดจอดจอด
<laughs>
มาไปกันนะ
ไปไหน
ไปนั่งรถผมมวย
ใส่บุญ
ฮะ
อ่ะ
ใส่บุญ
ไปทำบุญที่คูขัน
กูขัน
โอ้ไม่ไป
ทำไม
เหนื่อย ไม่นี่ฉีดมายังไม่หายเลยเด้
เนี่ย
เออมันบวมขาโอ้บวมแขน
ไหนทำไมได้แต่หอยอย่าง
เอามาขาย อันนี้จะไปสายบุญใช่ไหม
ครับ ไปสองคันครับ
วะ
ภายใน VIP เหรอ
ฮะ
ภายใน VIP เหรอ
เก็บยัง โอ้หนอ แทนที่จะเก็บ
ฟันดำออกเลย
ให้เสร็จก่อนค่อยไป
ดูทำไมยังไม่ได้ใส่เลยดูอ่ะ
จริงนะ
เออไม้ยังไม่ใส่เลยขับไปขับมาก็ไม่ยอมใส่มา
ก็ อันนี้ไปสองคันป่ะ
ไปสอง
อู้รถแบบมีแต่เราเลยมาจาก
มีแต่รถรอๆเลยไป
ที่ไหน
ผู้คันอ่ะ
ทุกคัน
พวกแสนพวกอะไรก็ไปเลยมา
วะ เอ้าตรงนี้หายอ่ะ
หายตั้งนานแล้ว
เนี่ย
ใช่ป่ะ
ไม่มี
ถอดไว้มั้งเนี่ย
มันมีสองข้างเลยแต่มันหลุด เมื่อก่อนมีเลย
จะไปสายบุญครับวันนี้ โอ้
ขอเสียงหน่อยสัก1 เม็ด
ไล่เจ้ายักษ์ไม่ทันหรอก
ฮะ ต่อให้ก่อนเลยเจ้ายักษ์ผมจะวิ่งตามตูดมัน
<laughs> แล้วอยู่โน่นได้ทำงานไหมพี่
ตี มันเถอะ
นี่แหละผมยังลังเลว่าถ้าไปก็ต้องกลับมาเกี่ยวข้าวอีก
เตะ ไม่แต่งานเยอะเลยแต่พี่ตินว่าถ้าคนหยุดปุ๊บนี่งาน
งาน โอ้ สี่ช่าครับ
ก็ด่าพ่อด่าแม่แล้ว
ดังแรงแล้วครับเนี่ย
จริง
ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็จอดมานานครับ10 ปีได้แล้ว
นี่นะคันใหม่น้องนนท์ดิ
จอด ฮะ
น้องนนท์จะขับคันนี้แหละ
มัวแล้วไม่ขับรถใจพูด
นี่ น้องนนท์ปีนี้น้องนนท์จะขับคันนี้
<laughs> เข้าคันนี้ใช่ไหม
ไม่นนท์ปีนี้จะขับคันนี้ใช่ไหม
โอ้
น้องนนท์มา เขามาจำต้อง50,000แล้ว
เนี่ยคนชอบเร่งเครื่องครับ
ชอบเร่งเครื่อง
ผมอ่ะ ใส่เกียร์ผิดก็เป็นเหตุไง มันเลยบ้านมันมาแล้วผมนึกว่าแต่ใส่เกียร์แล้วอย่างนี้นะใส่โดนเกียร์ว่างไหม
<laughs> เออ
มันก็จะทึ้นแค่นิดเดียวไม่ได้เบิ้ลตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเบิ้ลเขาว่าเขาเบิ้ลนะเขาเบิ้ลตั้งแต่หน้าบ้านแล้ว
เกี่ยวว่า ไปไหน ว่าจะไปด้วยอยู่นี่
ไปมาเอาจี
ลังเลเหรอฮะ
คนมาเยอะดิ พวกเซลเลอร์พวกเซนหนึ่งพวกอะไรก็มาหมดเลย
อุบล
พวกอุบลพวกอะไรก็มา
ไม่ ถึงกับวนนี่คูขันนี่ ไม่ศรีสะเกษ
ขุขัน
ศรีสะเกษนะ
เลยสังขะไปก็เจอแล้ว
เฮ้ย เลยศรีสะเกษใกล้ๆบ่
เลยสังขะไปประ
เลยสังขะเอง
มาณ25 โลมั้งขุขันอ่ะ
อ๋อทำอยู่ขุขัน ไปป่ะวะ
เออก็กลับไปก็กลับดู
ไปไรเรา ไปกลับเนี่ยไม่ได้ไปนอนที่ไหน
ไม่ได้ไปนอนที่ไหน
ตอนบ่ายๆก็กลับมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
เร็วว่าจะเป่าออกไปแล้วนี่
อี
เอ ให้เวลาอาบน้ำ10 นาทีพอ
<laughs> ให้เวลาอาบน้ำ
ไอ้นี่พวงมาลัยเบากว่าปะ ขับออกมาให้นนท์เมื่อกี้นี่พวงมาลัยคันนี้เบากว่า
แค่นี้นะ
ไอ้คันนั้นพวงมาลัยหนัก
บ่
หนักกว่าคันนี้อีก ตามที่ขับดู มาเลยงานหินน่ะไอ้พวกวิ่งตามน่ะ
เนี่ยขนข้าวไม่ต้องใส่คอกเลย ใส่ได้สบายสบาย
ก็เขามาติดต่องานที่นนท์
เออก็ป้ายายอ่ะอะไรนะแม่
เอ้า
ไอ้สบายอ่ะนะ
แล้วไปขูดอะไรตรงนี้ ฮะ
ไม่รู้แล้ว
ขูดอะไร
ขูดอันนั้นแหละ
ฮะ
พวกไม้พวกอะไรแหละวิ่งมีเรือเราทุกคันแหละ ผมยังขูดเลย
รถนี้มันใหญ่สุดเนาะมันขูดแรงสุด
เดี๋ยววัน เกี่ยวข้าวก็เอาคันนี้ไปใส่ข้าว ใส่สักกระสอบเดียวพอ
โอ้ สองอุ้มนี่ได้บายเลยนี่
เออ
เนาะ
สบาย
สองอุ้มนี่ โอ้สองอุ้มสามอุ้มแล้ว
ดำ เนี่ย
ได้ยังมั้งนี่ตอนนั้นยังใส่ได้กี่ตันนะนนท์
อันไหน
ไอ้คันขาวมาขาวเองอะ ไม่ที่ตอนยังไม่ได้ใส่ข้ออะ
ทำไมไม่พากันกินข้าวกินอะไรก่อน
กินข้าวที่ไหน
ในบ้านนี่เอ้ย
ว่าจะไปกินบ้านอาจารย์ชูก็ไปหาอาจารย์ชูก็ไม่เห็นเนาะ
ดำ ดำนี่มา
ไม่เห็นหรอ
ดำ
ทำไมว่าไม่เห็น
ก็ไม่เห็นแล้วเนาะ
ไปกินมา
นี่
เอ้า
พี่หมานี่มันไม่เห่าอ่ะ
มันไม่มีเสียงมันเก็บเสียง
ดำ
เออเออเออเอาดิ ดูอ่ะไม่เห่าเลย
เอาแล้วไอ้ตัวเมียมันไปไหนวะนนท์
ตายแล้วมั้ง
ตัวนั้นโดน ผมแล้ว
บอก
เอ็งไปโดนใครกัดมานี่ฮะ
จริงป่ะ เอาไปสังหารเลยป่ะ
เออจับตรงนี้เลย ตบตบ
มันกัดคนมาเลยไง
เกิดคนอะไรมัน ท่านี้จอดทำท่อมาใหม่ตัวไม่ใช่หรอ เนี่ย
ท่ออะไรมันทรงภาคกลาง
<laughs> ทรงแหลม
แบบ กะว่ามันเบิ้ลมันปู้ออกเลยอ่ะ เป็นลูกเลยปู้
ถ้ามันออกมาข้างหลังทั้งหมดอ่ะสวยเลยเนาะ ไม่ควันอ่ะ
มันรถนี้ไม่มีควัน คันเนี่ย
มีอยู่
เมื่อวานนึงก็มาไม่ใช่บ่นนท์
ฮะ
เมื่อวานอ่ะ
ประมาณเลยเป็นเรื่องนี่
หมาเบิ้ลตัดสายหน้าบ้านพี่
มารอยแซมไม่ใช่บ่
ไม่รอยแค่ผมนี่แหละคนขับ
ว่าอายุเห็นไหมตอนเกี่ยวข้าวไปทำคลิปอยู่ตรงนั้นนะ
เห็น
เห็น
ตรงเนี้ยเกี่ยวข้าวตรงเนี้ย
นั่นแหละ
เออ
ไปถามเมียพี่ว่าเบิ้ลตัดสายหน้าบ้านพี่
บ่ อู้
มา
รถคันไหน
แล้วผมก็เอาคันขาวไปเบิ้ลตัดใส่หน้าบ้านพี่
<laughs>
จริงถามเมียพี่ดูอะ
รอยแคท
รอยแคทรอยแคทแมปแล้วบ่
แบบนั้น ผมอะขับเมื่อวานอะ
แมปมาเหมือนไม่ยังไม่เต็มเนาะ
แมปใช้งาน
อืม
นี่ขัดไม่ออกเลยวะ เนี่ย ติดอยู่เลยอ่ะ
พี่ต้องเอาไอ้นั่น
มันเป็นเหมือนคราบอะไรสักอย่างแบบเหมือน บอกไม่ถูกอ่ะ
ต้องขัดด้วยใจ
เอามะขามอะมาขัด <laughs> ความเปียก ใส่อะ
มันมักที่สุดเลยไฟจังสิ
เอา
มันงามว่ะ
ถอดออกได้ตัว
ล่างก็ยากเนาะนุ่น
มันถอดออกได้ไม่ใช่หรอ ถอดเอาไอ้ดาวออก
ใส่เหลี่ยมเลย
เสียอย่างเดียวเลยนี่
แต่งไปแต่ งไปแต่งมาสวยคือเก่า
รถคันนี้ เอ้า อันนี้ก็ได้ตัด แปะไว้ว่าแต่ยังไม่ได้วิ่งดินเลย เนี่ย เหล็กเนี่ยทำไมก็ตัดแปะนี่ไว้เร็วเถอะ
แล้วเมื่อวานไอ้น้องมะนาวไปโดนตำรวจอยู่ไหน
ฮะ
เฮ้ย
นี่รวบรวง
ตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่สมัยวิ่งสี่เลนนู่น
ว่าแล้ว <laughs>
ไหลดีแล้ว ขึ้นไหล ขึ้นดีใช่เลยแบบนั้นอ่ะ
ว่า เออ
เขาเรียกไหลเฉยเรียกไหลดูความตื่นเต้น
เดี๋ยว
<laughs> แต่โดนจริงๆแหละ
ไปไหน ไปไหน
เอาไปสามแม่
วะ
น้ำไก่ มันจะออกสังเวียนแล้ว
ออกสังเวียน วันไหน
มันไม่หลุดเหรอครับ ฝนตกแบบนี้เนี่ย
มันเป็นไก่นุ่ม
อ๋อไก่หนุ่ม
แล้วไก่ก็พร้อมแล้ว
น่า
จริงจริงเลย
นี่ครับ
ฮะ
ครับ
เฮ้ย
เตนังเต้าเทอบอล
ตอนนั้นนะ
โอ้ยคุคัน
อืม
ต่อเดะใดดะเตีย เลอะเตีย
อยู่หน้าบ้าน
<laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนครับว่าจะไปด้วยครับ อาบน้ำแต่งตัวก่อน
โอเคครับแล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้จบ
ใครให้ไป
ฮะ
คลิปเพียงเท่า
ใครให้ไป
รับด้วยเด้อ
นี้ครับ
ใครให้ไปอ่ะ
ฮะ
ใครให้ไป
ไปด้วยนะเนาะไม่ให้ไประวัง
จอดรับ ไม่จอดรับหรอก
ล้อขาดเลยล้อหลุดแหละ
ไม่จอดรับหรอก
เฮ้ย
จอดไว้ทำไมรถปิกอัพอ่ะ
โอ้
ไม่ขับไปจอดไว้ทำไมอ่ะรถก็มี
น้ำมันหมดเหรอ
โอ้ ก็เยี่ยวใส่ทาง
<laughs> มีแต่รถแต่มีน้ำมันเลย
เฮ้ยไปดูดน้ำมันกันนะอะไรกันพี่บอย
มันดูดไม่ได้แล้วมันพยายามอ่ะมันดูดยากเนาะชันชูเนาะ
ดูดน้ำมัน
โอ้ยาก
มันยังเหมือนหกล้อเลย
พี่ก็ตะแคงข้างดู
ดูดไม่ได้หรอกดูดยาก โทรให้ตะแกก็ซื้อมาใส่รถ
เอาน้ำมันหมดบ่
โอ้น้ำมันเตือนเต กระดาษออกมาจากอูแล้ว มันขาวแล้วนะจะถึงปั๊มไหมนะ
ใส่ไฟ ใครว่าไม่สวยครับสวยงามเลย ขอให้แตะ
ใครว่าไม่สวย
ขอแต่อะไรเต็มอ่ะสวยหมดเลย ไป นี่รถแต่งผม ไปกันนี่แหละ จอดรับเลยเด้อ ครับสำหรับทีนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ